ให้มาแค่เนี้ยมันจะพออะไร บีบใส่ชิ้นเดียวมันก็หมดแล้ว ไปเอามาเพิ่ม
แต่คุณลูกค้าครับถ้าคือผมขับไปร้านแล้วก็ต้องกลับมานี่อีกอ่ะค่าน้ำมันผมจะเกินแล้วนะครับ
ก็เรื่องของเธอสิ แต่ฉันจะเอาซอส ฉันเป็นลูกค้านะ แม่ หนูหิวอ่ะ
หิวก็ไปกินน้ำพริกกะปิในครัวสิ
ไม่เอาอะแม่เหม็นวัยรุ่นสมัยนี้ใครเขากินกัน
หืมรังเกียจน้ำพริกกะปิฝีมือแม่เหรอ
ก็มันเหม็นนะแม่หนูไม่ชอบหนูอยากกินพิซซ่า
วันๆกินแต่พิซซ่าเนี่ยไม่เบื่อบ้างเหรือไงมีแต่แป้ง
ไม่เบื่อมันอร่อยแม่มันไม่เหม็นเหมือนพริกน้ำพริกกะปิแม่ด้วย
จะบอกให้น้ำพริกกะปิเนี่ยนะคุณค่าสารอาหารเยอะมากเลยนะ
แต่มันเหม็นหนูกินไม่ลงอ่ะ
เฮ้ย อ่ะจะกินก็ไปสั่งเอง อ่ะ ให้ติปเขาด้วยล่ะ
ได้ค่ะ
น่าจะถูกแล้วแหละ พิซซ่าครับ
ทำไมมาช้า
มันทางมันงงอะครับ
ใครบอกให้ใส่สับปะรดเนี่ย
แล้วอืมก็ไม่ได้มีใครบอกว่าไม่ให้ใส่อะครับก็ลูกค้าสั่งหน้าฮาวาเอียนมันก็ต้องมีสับปะรดอะครับ
ก็ฉันแพ้สับปะรด ถ้าฉันมีผื่นคันหายใจไม่ออกแล้วเข้าโรงพยาบาลใครจะรับผิดชอบ เอาไปเปลี่ยนมาให้ฉันเดี๋ยวนี้นะ
ครับครับได้ครับ ไม่ไม่ไม่เอาสับปะรดนะครับ
ใช่ รีบๆมาด้วย
ได้ครับขอโทษทีนะครับเดี๋ยวผมรีบมา
แม่ เขาใส่สับปะรดมาให้หนูอ่ะ
เอา เราได้ระบุหรือเปล่าล่ะว่าไม่ให้ใส่สับปะรดน่ะ
ก็ไม่รู้อ่ะแต่เขาเป็นไรเดอร์เขาก็ต้องแก้ปัญหาให้หนู
นี่ ก็เราใครจะไปรู้ล่ะลูกค้าลอยพ่อพันแม่ขนาดนั้นน่ะเขาจะไปรู้ได้ไงว่าคนไหนไม่กินสับปะรด ฮะ
แต่ไม่รู้แหละหนูเป็นลูกค้าเขาก็ต้องไปเปลี่ยน
นี่ไรเดอร์เขาไม่ใช่แม่นะเนี่ยมันนั่งตามใจเราหมดเนี่ย
โอ้ยแม่ แค่ให้ไปเอาสับปะรดออกทำไมมันนานขนาดนี้เนี่ย
มาแล้วครับแบบไม่มีสับปะรดครับ
แค่ไปแค่เอาสับปะรดออกมาก็ช้า แล้วซอสล่ะ ไม่มีซอสฉันจะกินยังไง
ก็ก็อยู่ในนั้นเนี่ยครับคุณลูกค้า
ให้มาแค่เนี้ยมันจะพออะไร บีบใส่ชิ้นเดียวมันก็หมดแล้ว ไปเอามาเพิ่ม
แต่คุณลูกค้าครับถ้าคือผมขับไปร้านแล้วก็ต้องกลับมานี่อีกอ่ะค่าน้ำมันผมจะเกินแล้วนะครับ
ก็เรื่องของเธอสิ แต่ฉันจะเอาซอส ฉันเป็นลูกค้านะ
ทั้งหมด ร้อยเก้าสิบเก้าครับ
อ่ะ
<laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ
เงินทอนล่ะ มันร้อยเก้าสิบเก้าไม่ใช่เหรอ เงินทอนฉันละบาทหนึ่ง เอามาสิ
ได้ครับ
อืม อร่อย อร่อย
เฮ้ยอิ่ม
เป็นไงล่ะได้กินพิซซ่าสมใจแล้วใช่ไหม
อร่อยมากแม่หนูอิ่มมากแล้วหนูก็ง่วงด้วยตอนเนี้ย
เริ่มขี้เกียจอีกแล้วเนี่ยเราอะ นี่จบแล้วว่าคิดแผนหรือยังว่าจะไปทำมาหากินอะไรจ๋า
หนูอยากไปทำงานที่เมืองนอกค่ะแม่
ทำอะไรล่ะ
ก็ไปเป็นพนักงานล้างจานเสิร์ฟอาหารที่นู่นได้เงินเยอะจะตายแม่
อืมแม่ว่าก็ดีนะได้ประสบการณ์ด้วย แม่ว่าจ๋าทำได้อยู่
อืม
แต่ก่อนจะไปนะแม่ว่าจ๋าลองหาประสบการณ์ดูก่อนไหมว่าการทำงานแบบ ใช้แรงเนี่ย มันจะเป็นยังไง
ทำอะไรอะแม่
ก็ไปลองไปเป็นไรเดอร์ดูไง
ไรเดอร์เหรอ
ใช่ ถ้าหนูผ่านตรงนี้ได้นะแม่ว่านะ หนูไปเมืองนอกเนี่ยแม่ก็ไม่จะได้ไม่ต้องกังวลไง แม่คิดว่าหนูเอาตัวรอดได้อยู่แล้วลองดูไหม
ลองค่ะ
ไปสมัครกดเลย
ได้แม่
ของมาส่งแล้วค่ะ
ไม่ได้อ่านออเดอร์เหรอคะ นี่สั่งมาม่ารสหมูสับไป ไม่ใช่ต้มยำกุ้ง ไม่ได้อ่านดีๆหรอ นี่กินเผ็ดไม่ได้ แล้วถ้ากินเข้าไปอ่ะแล้วตายขึ้นมาจะรับผิดชอบไหม
แต่ในออเดอร์
เอาไป เอาไปเปลี่ยน
ค่ะค่ะ
เร็วๆด้วยล่ะหิว
ค่ะค่ะ
รีบๆสตาร์ทรถสิ
ค่ะค่ะ ได้แล้วค่ะ
ไม่มีสมองเหรอ ในออเดอร์ติ๊กไปสองอันไม่ใช่อันเดียวไม่ได้อ่านเหรอมีตาไหมถามหน่อย เอาไปเปลี่ยนเดี๋ยวนี้เลยเสียเวลาเอาไปเปลี่ยนเร็วๆ
แต่ในออเดอร์ลูกค้าติ๊กมาแค่อันเดียวจริงๆนะคะ
ยังจะมาเถียงอีกบอกว่าสองก็สองสิ ฉันเป็นลูกค้านะก็ต้องทำตามที่ฉันสั่งสิไปเร็วๆเสียเวลา
ค่ะค่ะ
รีบๆสิ
ค่ะ นี่นะคะออเดอร์ของลูกค้ามาม่าหมูสับสองครับน้ำส้มหนึ่งขวดค่ะ
ก็แค่นี้แหละเท่าไหร่
ห้าสิบบาทค่ะ
ห้าสิบ
ค่ะ
สี่สิบพอสิบบาทค่าเสียเวลาฉัน
ลูกค้าคะแต่ลูกค้าต้องจ่ายห้าสิบบาทนะคะไม่งั้นหนูจะโดนหักค่าแรง
ยังจะมาเถียงอีก ฉันไม่ฟ้องบริษัทแกก็ดีแค่ไหนละ ไปออกไปได้แล้ว เร็วสิ
ค่ะ
ถ้าไม่ไปฉันจะเรียกรปภมาจริงด้วยนะ
ค่ะค่ะ
ไม่มีสมองเลย คนบ้าเลยก็ไม่รู้ โง่
แม่ หนูไม่ทำแล้วมันร้อนลูกค้าก็เรื่องมากเดี๋ยวจะเอานู่นเดี๋ยวจะเอานี่เดี๋ยวจะเอานั่นอะไรก็ไม่รู้แม่หนูไม่ทำแล้วเหนื่อย
แค่นี้ยังไม่ไหวเลยลูกจ๋า เราจะไปทำงานเมืองนอกจะไหวเหรอหึ
ก็อากาศมันคงไม่ร้อนเหมือนประเทศไทยหรอกแม่
มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับอากาศนะจ๋า ทำงานมันก็ต้องมีความอดทนนะลูก ทุกอย่างอ่ะจะเอาแต่ใจตัวเองอะไม่ได้หนูต้องมองคนรอบข้างบ้างเข้าใจไหม แม่จะสอนจากบทเรียนนี่แหละ สอนด้วยคำพูดอะสอนเท่าไหร่หนูก็ไม่จำ คราวนี้แม่สอนจากบทเรียนแล้วเป็นยังไง ลองไปฝึกแล้วเป็นยังไงบ้าง เข้าใจหรือยังว่าอาชีพไรเดอร์อ่ะเขาก็ไม่ได้สบายเขาดูแลคนเป็นร้อยเราจะเอาแต่ใจตัวเองอะไม่ได้ลูก ถ้อยทีถ้อยอาศัยเข้าใจไหม
ค่ะเข้าใจแล้วค่ะแม่
อืม อย่าเอาแต่ใจตัวเองเวลาอยู่กับคนอื่นนะลูก เห็นใจคนทำงานอาชีพอื่นเขาบ้าง
หนูไม่น่าทำแบบนั้นกับเขาเลยอะแม่
แต่คุณลูกค้าครับถ้าคือผมขับไปร้านแล้วก็ต้องกลับมานี่อีกอะค่าน้ำมันผมจะเกินแล้วนะครับ
ก็เรื่องของเธอสิแต่ฉันจะเอาซอสฉันเป็นลูกค้านะ
อ๋อ ไรเดอร์คนนั้นน่ะเหรอลูก
ใช่ค่ะแม่
อืม เอานะ แม่สั่งพิซซ่าไว้ แกพิซซ่าให้แม่ด้วยปะ อย่าลืมทิปให้เขาด้วยนะ
ได้ค่ะแม่
พูดจาดีๆล่ะลูก
ค่ะ งั้นเดี๋ยวหนูมานะคะแม่
นี่แหละนะเขาถึงบอกสอนด้วยการกระทำอ่ะ เห็นผลมากกว่าสอนด้วยคำพูดอีก
พิซซ่ามาส่งแล้วครับ ถ้ารอบนี้ให้ผมแก้ไขอะไรลูกค้าเช็คเมนูก่อนนะครับว่าได้ตรงตามที่สั่งไหมอะครับ เดี๋ยวผมไปไปไปแก้ให้ครับ
รอบนี้ของครบแล้วค่ะ
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่ครั้งที่แล้วผมตกหล่นเรื่องอาหารไปครับแล้วก็ ทำสีหน้าไม่ค่อยดีอะครับขอขอโทษนะครับ
เฮ้ยพี่พี่ไม่ต้องขอโทษหนูหนูสิคะต้องขอโทษพี่ขอโทษนะคะพี่ที่ทำกิริยาไม่ค่อยดีใส่พี่แล้วก็พูด ไม่ดีใส่พี่ด้วยค่ะ
โอ้ ผมว่า งานบริการต้องเป็นแบบเนี้ยครับคือลูกค้าต้องมาก่อนนะครับ
ค่าพิซซ่าร้อยเก้าสิบเก้าใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
นี่ค่ะ
โอ้ขอบขอบคุณครับเดี๋ยวผมทอนให้นะครับ
เออพี่ไม่ต้องทอนค่ะ ส่วนอันนี้ทิปค่ะ
<laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ <laughs> งั้นเดี๋ยวผมไปรับออเดอร์ต่อไปแล้วนะครับพี่กินให้อร่อยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขับรถดีๆนะคะ
ทำกับเขาแล้วตัวเรามีความสุข ใจเขาทุกข์ไม่เคยสนไม่เคยเหลียว พอเจอเข้าโดนด่าบ้างประเดี๋ยวเดียว รับไม่ได้ใจเปล่าเปลี่ยวเป็นทุกข์ทน